สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับเนาะอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะ ก็วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับการนะครับ เลี้ยงหนูนาแล้วควรดูแลแบบไหนนะครับ มันเป็นขั้นตอนแบบไหนนะครับในการดูแลนะครับแต่ละวันนะครับที่เรา ต้องดูแลนะครับเนาะ อย่างสำหรับส่วนตัวผมนะครับก็ ไม่ได้ดูแลทั้งวันอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับผมทำงานประจำนะครับ ผมใช้เวลาว่างนะครับในการเลี้ยงหนูนานะครับก็สามารถที่เลี้ยงได้นะครับสำหรับทำงานประจำแต่ก็ต้องดูช่วงระยะเวลานะครับที่ว่า เรามาดูแลนะครับเนาะอย่างเช่นผมเข้างานสองโมงนะครับผมเลิกห้าโมงเย็นนะครับหยุดทุกวันอาทิตย์ นะครับเนาะ ก็ เราเลี้ยงแล้วเริ่มเลี้ยงไปแล้วนะครับมันก็เป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่เราเริ่มเลี้ยงและการดูแลนะครับก็การดูแลก็ มันมีขั้นตอนหลากหลายนะครับเนาะ สำหรับส่วนตัวผมที่ผมได้เลี้ยงทุกวันนี้นะครับเนาะ เริ่มมานะครับเช้าก็ไม่ได้มาดูหนูอะไรนะครับเพราะว่า ผมทำเป็น ระบบน้ำอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเนาะเรื่องน้ำหมดน้ำอาจจะมีปัญหาบ้างก็เล็กน้อยนะครับเพราะว่า เป็นระบบน้ำอัตโนมัตินะครับหนึ่งเราไม่ต้องเติมเองนะครับไม่ต้องเดินเติมนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาตรง มาดูแลเรื่องระบบน้ำนะครับเนาะ ถ้าอย่างเป็นอาหารนะครับ ถ้าอย่างเป็นอาหารผมก็จะให้ช่วงเวลา ช่วงเวลาแค่เฉพาะแค่ตอนเย็นนะครับหลังจากเลิกงานนะครับ ผมเลี้ยงทุกวันนะครับเลี้ยงหนูทุกวันนะครับเลี้ยงเฉพาะ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นประมาณห้าโมงหกโมงเย็นนะครับหรือหนึ่งทุ่มนะครับก็อยู่ช่วงเวลานี้ที่ผมเลี้ยงหนูนะครับก็ ทำไมผมถึงเลี้ยง หนูทุกวันนะครับเนาะ มันมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ว่าหนึ่งนะครับบางทีผมอาจสร้างความคุ้นคุ้นเคยให้เขานะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพอเลี้ยงทุกวันเขาจะเห็นเราทุกวันนะครับบางทีเขาอาจจะชินนะครับชินในการที่เราเปิดบ่อทุกวันนะครับมันอาจจะ มีเรื่องปัญหาที่หนูจะกัดลูกนะครับอาจจะลดน้อยลงมันก็ เป็นไปได้นะครับก็ การเลี้ยงหนูนามันก็มีหลากหลายนะครับก็อยู่ที่คนเลี้ยงนะครับเนาะก็อยู่ที่คนเลี้ยงดูอยู่ที่ คนดูแลนะครับเจ้าของฟาร์มเนาะแล้วก็ เลี้ยงเฉพาะตอนเย็นนะครับผมเลี้ยงตอนเย็นแล้วก็จะดูปัญหาเรื่องเปิดบ่อบางทีเราดูหนูด้วยว่าบางทีหนูเอาหนูอาจจะตายนะครับหรือว่าหนูคลอดลูกนะครับหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องระบบน้ำรั่วนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นทุกวันนะครับเราก็จะบางทีเราอาจจะรู้ว่า หนูไม่สบายนะครับเราสามารถอาจจะ ช่วยเหลือหรือให้ยาได้ทันทีนะครับที่ที่หนูไม่สบายนะครับเพราะว่ามันมันมัน มันดีต่อกรณีหนึ่งที่เราได้เลี้ยงหนูทุกวันแต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็เฉพาะแค่ตอนเย็นนะครับ เสร็จแล้วสมมติผมเลี้ยงผมก็สลับให้นะครับเนาะก็อย่างเป็นหัวอาหารอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งนะครับถ้าอย่างมีข้าวโพดผมก็อาทิตย์หรือสองครั้งนะครับเหมือนกันภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือมีข้าวเปลือกนะครับเนาะแล้วก็ส่วนหญ้าเนี่ย เป็นพวกหญ้าหวานหญ้าขนหรือหญ้าเนเปียหรือ อ่าหญ้าอะไรต่างๆที่เอาให้หนูกินอ่ะ ผมก็ ให้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับประมาณสองครั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วก็ เว้นช่วงไปสองวันสามวันให้ให้หญ้าเว้นช่วงไปสองวันสามวันก็ให้หญ้า อย่างเงี้ยครับอาทิตย์ละสองครั้งนะครับ จะเป็นอย่างหญ้า หวานหญ้าเนเปียผมก็ปลูกเองนะครับหญ้าขนก็สามารถหาตามท้องไร่ท้องนาได้นะครับแต่ว่าหนึ่งเราต้องคำนึงถึงตอนที่เราไปเกี่ยวเราดูก่อนมีใครฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่านะครับเนาะมันก็อาจจะเป็นเป็นผลไม่ดีต่อหนูก็ได้ถ้ามีคนฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเราก็ต้องดูก่อนนะครับแต่เป็นพื้นที่เราเองก็โอเคครับเนาะ ก็ เรื่องระบบอาหารนะครับที่ผมดูแลนะครับแล้วก็เรื่องเรื่อง การเลี้ยงหนูนาเป็นช่วงเวลานะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับเนาะแล้วก็การดูแลนะครับการดูแลผมจะใช้ ทุกวันอาทิตย์นะครับที่ดูแลก็คือหนึ่งอาจจะเก็บกวาดบ่อนะครับเพราะว่า บางทีมีหนึ่งร้อยบ่อเพราะว่าผมก็ทำงานแค่เก็บกวาดบ่อแค่คนเดียวเนาะเพราะว่า ผมก็ต้องแบ่งเป็นโซนนะครับส่วนมากที่ในในระหว่างที่ผมเก็บกวาดบ่อนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์นะครับก็จะมี บ่อมาพ่อแม่พันธุ์บ่อหนูขุนนะครับถ้าอย่างเป็นอ่าบ่อบ่อ พ่อแม่พันธุ์เนี่ย อ่าอาทิตย์ละไอ้ไม่ใช่อาทิตย์เดือนละ หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับเราต้องดูช่วงเวลาถ้าหนูออกลูกเราก็ต้องไม่เก็บนะครับเนาะยังไม่เก็บกวาดนะครับแล้วอ่าช่วง อ่าที่ผมเก็บกวาด นะครับบ่อหนูนะครับมันก็อยู่แค่ช่วงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ สลับกันนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็อยู่ ถ้าเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งหรือสองครั้งนะครับเนาะ แล้วก็ดูความเหมาะสมด้วยว่า มันบ่อสกปรกเกินไปไหมหรือว่า มีกลิ่นนะครับเกินไปไหมนะครับเราก็สามารถอาจจะเก็บได้ทันทีเลยในในบ่อนั้นนะครับแล้วก็ในการดับกลิ่นก็ใช้พวก อี เอ็ม กากน้ำตาลเนี่ยครับที่ผมได้ทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปที่ผมได้แนะนำไปนะครับผม อ่าแล้วก็เก็บกวาดเราไปถึงขั้นตอนหนูหนูขุนนะครับหนูขุนเนี่ยมันจะอยู่ หลายตัวนะครับจะอยู่หลายตัวเนาะเพราะว่าอาจจะเก็บอาทิตย์ละครั้งนะครับเนาะอาทิตย์ละครั้งนะครับ หรือเดือนละสามครั้งสี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่ความเหมาะสมที่ บ่อเกิดกลิ่นเหม็นนะครับในการเลี้ยงหนูนาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับที่เลี้ยงหนูระบบบ่อที่สะอาดนะครับเนาะแล้วก็ให้น้ำหนูที่กินสะอาด เลี้ยงหนูยังไงอย่าให้บ่อชื้นบ่อแฉะนะครับอาจชื้นหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันแฉะจนเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับจะมีปัญหาตามมาเกี่ยวกับการ หนู ไม่สบายบ้างนะครับหนูขนร่วงบ้างนะครับหนูอาจจะรู้สึกอยู่ในบ่อแล้วรู้สึกไม่ไม่สบายนะครับอาจจะไม่ค่อยผสมพันธุ์กันมัน ต่างๆนานาหลากหลายนะครับเนาะในการดูแลนะครับในการดูแลเราก็ต้องสังเกตว่าหนูเป็นหวัดไหมอะไรไหมนะครับแล้วก็สังเกตว่า หนูเนี่ยมันกัดกันไหมนะครับถ้ากัดกันก็แยกเลยนะครับตัวผู้ตัวเมียก็ช่างนะครับก็จับแยกคนละบ่อ นะครับเนาะก็ ก็ส่วนมากนะครับที่ที่ผมได้ได้เลี้ยงทุกวันก็เพราะอา อาจจะเจอปัญหามาหลากหลายนะครับมันก็อยู่ที่ใน ในกรณีที่เรา ปรับ เปลี่ยนนะครับในการดูแลนะครับตลอดนะครับบางทีอาจจะไม่ตายตัวนะครับอาจจะทุกวันเราดูแลแบบนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ คนนะครับที่เปลี่ยนเวลานะครับในการดูแลนะครับผม ก็อยู่ในช่วงในการดูแลแต่ละวันนะครับบางทีก็ไม่เหมือนกันนะครับ เนาะ ก็ อย่างที่ผมพูดไปนะครับในการดูแลเบื้องต้นในการเลี้ยงหนูนานะครับเนาะ แล้วก็ในการเลี้ยงหนูนาหลายๆท่านนะครับโทรมาถามผมว่าหนูออกลูกควรทำอย่างไรนะครับ สำหรับส่วนตัวผมที่ผมได้ทำมานะครับแล้วก็ได้เลี้ยงมานะครับมันก็เราก็ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือบางทีอาจจะปล่อยเลยอย่างตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งหรือตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ในบ่อนะครับก็ เอ่อก็เลี้ยงตามปกติครับ อ่าอย่างที่เราเคยทำมาทุกวันนะครับแต่ว่าเวลาให้อาหารเราก็สังเกตลูกเขาอยู่ฝั่งไหนเราก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ในการเปิดบ่อก็อาจจะเบาลงนะครับเพื่อไม่ให้หนูตื่นนะครับแต่ว่าเราเลี้ยงทุกวันเนี่ยหนูมันจะชินกับเราอยู่แล้วนะครับเนาะอาจจะชินกับเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันมีสามวิธีที่ผมได้ทำนะครับ ว่าหนูออกลูกนะครับ ควรทำอย่างไรนะครับเนาะ เอ่อมันก็ วิธีแรกก็อยู่ปล่อยรวมกันเลยนะครับ อยู่ในครอบครัวกันเลย วิธีที่สองหนูออกลูกนะครับ หนูออกลูกปุ๊บนะครับ จับตัวผู้ออกทันทีเลยนะครับ วิธีที่สามนะครับ แยกคลอด แยกคลอดเนี่ยมันต้องสำหรับที่ดูคนดูหนูเป็นนะครับ ว่าหนูท้องแล้วก็จับแยกคลอดนะครับ ผมก็มีสามวิธีนี้นะครับ ในขั้นตอนนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็มาพูดกันคร่าวๆนะครับ ในการดูแลหนูนาเบื้องต้นนะครับ ที่ที่อาจจะ เจอปัญหาต่างๆนานานะครับ ผมอาจจะพูด ไม่หมดภายในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันมันยาวนะครับ มันเยอะนะครับ ในการดูแลหนูอยู่แต่ส่วนตัวบุคคลนะครับเนาะ ก็วันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube หนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยนะครับ หรือติดตามทางเพจหนูนาปัญญาฟาร์มจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์หนูนานะครับ หรือว่า Facebook นะครับหนูนาปัญญาฟาร์มจังหวัดนครสวรรค์ก็สามารถ กดติดตามหรือสงสัยในการเลี้ยงหนูนานะครับ หรือในการอยากให้ผมแนะนำในการเลี้ยงหนูนาแบบไหนดีนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาใน inbox หรือตามเบอร์โทรได้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับหนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราเป็นคนเลี้ยงหนูนาวันข้างหน้าหนูจะเลี้ยงเรานะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ